เมื่อเคสตัดหนังหน้าท้องครบ2เดือน มีแผนอยากเสริมหน้าอกทีมคอนเทนต์เลยต้องเปิดให้ดูเพราะเคสนี้ไม่ได้เจอแฟนมา2เดือน เลยอยากทำแพ็คคู่ เพื่อเป็นของขวัญวันปีใหม่ให้แฟน แต่วันนี้ตัดหนังหน้าท้องแล้วครบ2เดือน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าจึ้งขนาดไหน
ตัดหน้าท้องไปแล้ว2 เดือนตอนนี้ความรู้สึกเป็นไงบ้างคะ
ชอบค่ะ สวยกระชับ firm
เออ อะไรนะสวยกระชับ
firm
ที่สวยแล้วปัญหาก่อนทำของเราเยอะไหมจ๊ะ
เยอะค่ะ แตกลายหนักมาก
โอ้โหเยอะมากนะพี่สวยทำไมหลังทำแทบมองไม่เห็นรอยแตกเลยอ่ะแต่งตัวลำบากไหมคะ
ลำบาก เวลาแต่งมันก็จะมีท้องแบบพุงมาน้อยอย่างเงี้ย
รอยแตกแทบมองไม่เห็นเลยค่ะและที่สำคัญคือตอนนี้แผลอยู่ต่ำมากๆแผลมันประมาณไหนคะ
ประมาณนี้ค่ะ
โอ้โห
ผอมลง
อ่าเราถามเรื่องคุณสามีดีกว่าคุณแม่เขาแบบมี react ยังไงบ้างคะหลังเราตัดไป
ยังไม่เห็น
ว้า
ฮะ2 เดือนแล้วยังไม่เห็นอีกเหรอ
2 เดือนแล้ว
ใช่ยังไม่เห็นค่ะ
อ๋อสามีอยู่ต่างจังหวัดหรือเปล่าหรือว่าต่างประเทศ
ร้องเพลง
อ่ะร้องเพลง
ใช่เขาทำงานยังไม่ได้เจอกัน
อ๋
อ๋อ
ใช่
อต้องบอกว่าถ้าสามีกลับมานะโอ้โหของขวัญปีใหม่แท้ๆเลยอ่ะเนี่ย
อ่ามีแผนจะเซอร์ไพรส์สามีตอนไหนคะคุณแม่
เดือนนี้แหละค่ะ
อ่าเห็นไหมล่ะ
ไม่ต้องกังวลค่ะ มาทำเลยสวย